สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel YouTube ครับมาครับโอ้นานแล้ว 4-5 เดือน 6 เดือนแล้วมันมาถ่ายร้านนี้นะฮะยังขายดีเหมือนเดิมนะครับ ไก่ทอดคนลุมนะฮะ ไก่ทอดคนลุมต่อคิวเหมือนเดิมนะครับนี่ครับขายดีขายดีนะฮะหากันเป็นนานพอสมควรนะฮะกลับมาอีกครั้ง ไม่ได้กลับมาอีกครั้งแล้วเขาขายนานแล้วแต่ผมเพิ่งจะมาเนาะ <laughs> โอ้หายนี่มาดูคิวก็ยังเหมือนเดิมนะนู่น คิวยังเหมือนเดิมนะครับนะครับโอ้ ไม่ธรรมดาครับต่อคิวเหมือนเดิมครับนี่ฮะ เอาต่อยาวกันไปต่อยาวไปเลยต่อยาวๆไปเลยเอา สวัสดีครับ สวัสดีครับคนหล่อ โอ้ยถ้ามีที่ทอดใหม่แล้วผมจะถ่ายได้ไหมตรงนั้นน่ะ
ไหน
อ๋อได้แอบส่องได้นะนี่ครับ เขามีที่ทอดแบบใหม่นะ เป็นรุ่นระบายอากาศนะครับดู
ไม่เลย
ดลมออกไปข้างนอกนู้นนะกัน คนเหม็นควันกันนะ
ออกมาให้แม่ค้านี่แหละ
กันไม่ค้านะเดี๋ยวจะตายก่อน <laughs> โดนควัน น้ำมันเดี๋ยวเสียชีวิตซะก่อนนะเดี๋ยวยังไม่ได้ขายให้
ยังไม่ได้ใช้ตังค์เลยเนี่ย
FC เดี๋ยวไม่ได้ใช้ตังค์นะครับนี่ครับเอาวันนี้พาใครมาลูกชายด้วยเหรอ
จ้า
อ๋อมีลูกชายแล้วก็ไม่บอกนะนะฮะพาครอบครัวมา
แก่แล้วจ้า
แก่แล้วเหรอ
แก่แล้ว
โอ้แก่แล้วนะ ไม่แก่หรอกแค่นี้โอ้โหดูดิ
ต่อคิวนานไหมคะ
ยังน่ากินเหมือนเดิมนะครับ
ยังไม่ลงเลยจ้า
ดูดิโอ้โห นี่ครับ จะมีเหมือนเดิมนะครับเป็นเนื้อไก่นะ เนื้อไก่แล้วก็กึ๋นนะครับยังราคาเดิมไหมครับ20 บาท โอ้ยังราคาเดิมอยู่นะฮะ
ขึ้นไม่ได้จ้ะ
ขึ้นไม่ได้เลยนะเพราะว่าชื่อร้านเขาไก่ทอด20นะ
จ้า
จะเปลี่ยนเป็นไก่ทอด25 30นะไม่ใช่ชื่อร้านเขานะ
ไม่ได้จ้ะ
ไม่ได้ผิดสูตรผิดสูตร นี่แบบนี้เลย มีลูกชายมาห่อช่วย ได้เงินเดือนไหมครับคนนั้นน่ะ ได้เงินเดือนไหมคนนั้นน่ะ ไม่ได้
กินเยอะกว่าอีกสองหลอดเลยจ้ะ
อ๋อกินเยอะกว่าเงินเดือนอีก
กินเยอะกว่าเงินเดือนอีกค่ะ
<laughs> กินเยอะกว่าวันละ300อีกนะ
อันนี้คะแรงเด็ก
นี่ครับ
แล้วเอาไก่เปล่าๆ
ตัวนี้ก็จะมีซีลกั้นระหว่างลูกค้ากับ คนขายนะฮะก็คือช่วงนี้เป็นโควิดนะก็เลย safety นะครับทุกฝ่ายเลยนะครับตลาดเขาก็ดีนะฮะ มีมาตรการป้องกันอย่างดีนะครับ ก่อนเข้ามันจะมีที่เช็ค อุณหภูมิแล้วก็จะมีที่ล้างมือด้วยนะ นี่
เท่าไหร่คะ
ไก่ทอดคนรุมเหมือนเดิมครับ ตอนนี้มีส่งกล้องส่งแก๊ปอะไรไหมหรือต้องมาซื้อที่ร้านเหมือนเดิม
ต้องมาซื้อที่ร้านจ้ะ
ต้องมาซื้อที่ร้านนะใครอยากกินนะครับ ที่นี่เขา
คนละครึ่งก็ไม่มี
เรียกตลาดไหนนะ
ตลาดนัดวัดประดู
ตลาดนัดวัดประดูแล้วติดถนนใหญ่เลยนะครับตลาดนัดวัดประดูนะครับ ตลาดใหญ่มาก มาอีกแล้วมาอีกแล้วนี่ นี่
เอา
หอมมาก
ไก่สองไก่ตับหนึ่ง
หอมมากหอมมาก
แล้วก็กึ๋นเปล่าๆหนึ่ง
ข้าวเหนียวเขาหมักสูตรพิเศษนะนุ่มนิ่มนะทั้งนุ่มทั้งนิ่มนะฮะ
ทั้งเล็กด้วย
นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มข้าวเหนียวนุ่มนิ่มนะฮะ
ไม่เป็นไรก็ว่า ไม่เอา
คนลุมเหมือนเดิมนะครับ
เองไม่ได้พูดเล่น
อ๋อเจ๊บอกว่าพอดีผมมาคนเลยเยอะนะครับ แสดงว่าผมต้องเช่าผมมาอยู่ที่นี่ประจำแล้วคนถึงจะมามุงเงี้ยจะได้ขายดีๆ
เพราะปกติมันจะเรื่อยๆ
ปกติผมจะเรื่อยๆพอผมมาคนมามุงเต็มเลยอ๋อแบบนี้นะดีเหมือนกันเนาะ
อันนี้สองค่ะ
นี่ครับขายดิบขายดีฮะ นี่ผสมได้นะผสมได้
รวมหนึ่งนะ
มีเนื้อมีกลิ่นนะฮะ นะครับเดี๋ยวไปแอบส่องด้านนู้นก่อนไปแอบส่องคนขายก่อนนะฮะนี่ครับ ก็ต้องมาต่อคิวกันอย่างนี้นะครับ ใครจะกินมาต่อคิวเอานะครับ นี่ครับขายดีไม่ดีฮะใช้แก๊สทีแก๊สขนาดกลาง3ถังเลยนะฮะแล้วก็ทอดกันทีแบบ3-4ถัง5ถังด้านนี้นะ นี่ครับทอดกันไปทั้งถังเลยนะฮะโอ้หมักมาเรียบร้อย หมักมาเรียบร้อยนี่ครับ <laughs> เตรียมตัวเตรียมทอดนะฮะ คนทอดคือทอดคนเดียวนะ นี่ครับน้ำมันเดือดๆเลยนะ โอ้โหน้ำมันเดือดๆร้อนๆ เขาจะมีท่อ header นะรุ่นใหม่นะครับ นี่ครับท่อ header รุ่นใหม่นะครับเป็นปล่องออกมานะฮะกัน ควันนะครับไปรบกวนร้านอื่นๆเขานะครับที่ว่าขายอยู่ด้วยกันนะฮะเป็นมาตรการป้องกันนะครับ อย่างดีเลยนะฮะ ใครมาก็จะมาต่อคิวกันแบบนี้นะฮะ ช่วงหลังๆนี่มีคนมาถ่ายไหม
อ่า หลังๆที่อะไรนะ
คนจากกลางลาว ผู้ชายผู้หญิงมา
ผู้ชายที่ใส่แว่นอะ
อ๋อ
ชื่อไม่ได้อะไร
คนทางลาว
อะไรชาววังอะไรนะ
จากกลางลาว
อะไรชาววังนี่แหละ
อ๋อเดี๋ยวนะ
จำไม่ได้ ที่มัน
เหรอ
มาแต่ว่า
อืม
แกจะมาเช้าเกินก็เลยไม่มีลูกค้าแกก็เลยไม่ได้
อ๋อครับ
แกมาเที่ยงเองลูกค้ายังไม่ออก
อ๋อส่วนใหญ่ถ้ามาจะมาตอนเย็นๆนะ
เวลานี้ค่ะ
เวลา 4-5 โมงนี้มาได้เลยนะครับคนเยอะช่วงนี้นะครับ นี่ขาประจำนะครับขาประจำนะฮะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว อันนี้เป็นกึ๋นนะครับเป็นกึ๋น
อย่างเดียวหรือรวมคะ
เนื้อ3ห่อเนื้อไก่นะฮะไม่ใช่เนื้อหมูนะเนื้อไก่นะครับ นี่ถ้ามีส้มตำนี่เข้ากันเลยนะไก่ทอดข้าวเหนียวส้มตำนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยไม่แน่ก็อาจจะขายส้มตำก็ได้นะครับ
ทำไม่เป็นค่ะ
ตำไม่เป็นเหรอ
ทำไม่เป็น
คนแพร่ตำไม่เป็น
ไม่เป็น
คนแพร่หรือคนที่ไหนนะ
คนน่าน
คนน่านน่ะ น่านกับเจ้า ตำส้มตำน่านก็ได้กับเจ้า
ก็ได้อยู่แต่ ไม่ค่อยถนัดด้านนี้
<laughs> ไม่ค่อยถนัดส้มตำเนาะ นี่ครับ
ค่ะ
ห่อละ20 บาทนะข้าวเหนียวแล้วก็
ไม่เอาข้าวนะ
เนื้อไก่ อ๋อจะเอา30ก็ได้อ๋อบอกได้นะปกติ20 บาท แต่เขาจะแถมไอ้ไก่ให้นะฮะถ้าจะเอา30พิเศษนะ เอานุ่งกลืนอันนี้หัวใจใช่ไหมกลืนหัวกลืนตับ แล้วก็เนื้อไก่นะครับหมักพิเศษนะสูตรพิเศษ หอมหอมตอนถึงนี่เลยถึงจอทะลุจอเลยนะฮะ
เอาไก่กับตับ
ไก่กระตับ1ห่อ ไก่กระตับ1ห่อนะฮะ นี่ครับ ก็มาถึงก็มาชี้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 นะใครจะเอาอะไรบ้างนะฮะใครจะเพิ่ม30พิเศษได้นะ เดี๋ยวดูวิธีการห่อนะห่อเดียวแต่ว่าแบบ นี่ครับโอ้ลูกชายเก่งมากเลยอ่ะคล่องจริงๆ
ไก่หนึ่งไก่สอง
ไก่ทอดคนลุม20 บาทนะครับไก่ทอดคนรุม20 บาทนะครับ
ไม่เอาข้าวนะ ได้ค่ะ จะเรียกกี่ถุงคะ สองถุงนะ ว่าไม่อันนี้ใช่ ไม่เปลี่ยนให้
มาแล้วมาแล้วเนื้อไก่มาแล้ว อ๋อเนื้อไก่อย่างเดียวก็ได้นะครับ
ได้นะ นั่งได้ ข้าว
ก็ทอดกันแบบให้ทันลูกค้านะครับ
เดี๋ยวก็จะต้อง เที่ยวเดียว
ไก่ทอดคนลุมนะฮะลุมทุกวันขายกันแถวยาวๆแบบนี้นะครับ แต่ก็ยังดีนะครับพ่อแม่ค้าทำเร็วมากไวมากก็เลยสามารถ
ข้าวเหนียวเปล่านะ
จัดการได้ คิวได้ไม่นานนะครับยืนกันไม่นานหรอกครับ ต่อแถวมาเยอะๆนะครับ ร้านนี้ต้องการคนมาต่อแถวนะฮะไม่ต้องการมาตั้งตบยุงนะครับ <laughs> มาต่อกันได้เลยนะยาวไปถึงนู้นถึงไอ้ตลาดอะไรนะสายใต้ใหม่ก็ได้ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจัดการให้นะฮะ เสียดายอีกอย่างหนึ่งถ้ามีปลาร้าบองนะสุดยอดนะปลาร้าแจ่วบองนะโอ้โห ลูกค้าต้องไปหาซื้อที่ร้านอื่นนะข้างในมีนะครับใครมาซื้อข้าวเหนียว ไก่ทอดคนลุมนี่นะฮะแล้วข้างในเขาจะมี น้ำพริกอ่องมีแจ่วปลาร้าบองอะไรด้านในนู่นนะครับพอน้ำพริกนะครับเอาไปกิน เป็นเครื่องเคียงกับแกล้มได้เลยเนาะนะครับแต่ร้านนี้ ขายเฉพาะอย่างนี้ก็แทบไม่ไหวแล้วนะฮะข้าวเหนียวไก่ทอดนะฮะ
ขอรับก่อน ก็อันนี้เปล่าๆ
นี่ครับ ส่วนใหญ่คนก็มาซื้อเป็นขาประจำใช่ไหมครับ อันนี้มาซื้อครั้งแรกป่ะครับ ครั้งแรก ออกมาหลายครั้งแล้วส่วนใหญ่จะเป็นคนแถวๆนี้เนาะ สังเกตดูนะฮะ ข้างในนี้มีหมู่บ้านเยอะมากเนาะ หมู่บ้านเยอะมาก
40จ้า
นี่ครับโอ้ สอบถามลูกค้าแล้วมาหลายครั้งแล้วนะฮะหลายคนนะ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าเก่านั่นเลย
แยกเข้ากับ
ลูกค้าเก่านะฮะ บางคนก็ซื้อไปให้สัตว์เลี้ยงก็มีนะ บางคนก็ซื้อไปให้สัตว์เลี้ยงก็มีนะซื้อให้หมาให้แมวอะไรเงี้ย
จ้าเพราะค่านั้นก็ตับ
ซื้อตับซื้ออะไรไปให้แมวทานซื้อไปให้หมาตัวเล็กๆนะเขาชอบนะฮะคนก็กินนะฮะ
ร้อนเลยอ่ะ
สุนัขหมาแมวกินได้หมดนะเพราะว่าบางคนรักสัตว์นะเอาไปกินได้ฮะ
เอาตับกับไก่
ไม่เอาข้าวตับไก่ก็ได้นะ ไปกลับนะฮะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วเนื้อมาอีกแล้วนี่เนื้อมาอีกแล้วนี่มาอีกแล้วครับ
เท่าไหร่คะ20
ใครอยากกินต้องมาต่อแถวนะครับต่อแถวนะครับ เขาจะห่อไวมากนะฮะ
อันนี้ข้าวไหมคะ ข้าวนะ
ข้าวเหนียวไก่ห่อหรือว่าไก่อย่างเดียวห่อ
ข้าวหนึ่งไม่ข้าวหนึ่งคะ
ชื่อเจ๊อะไรนะลืมถามนานแล้วลืมชื่อนานแล้วชื่อเจ๊อะไรนะ
พาจ้ะ
ฮะ
พา
เจ๊ชา
พาพอพานสลา
เจ๊พาเจ๊พานะฮะเจ๊พา ไก่ทอดคนลุม ตลาด
วัดประดู่
วัดประดูนะครับโอ้ยลืมจะชื่อเนาะขอบคุณ FC นะที่เอ่ยชื่อตลาดให้นะฮะ
ไม่เอาข้าวเหนียวนะ
ไปหลายตลาดลืมชื่อนะฮะ ตลาดวัดประดูนะครับ ที่นี่เขาจะเรียกว่าพุทธมณฑลสายหนึ่งเนาะ หรือว่าตลิ่งชันนี่แหละใกล้ๆกันนี่แหละนะครับ นี่ครับ บางคนก็ซื้อ1ห่อ2ห่อ3ห่อ4ห่อ5ห่อ6ห่อ10ห่อ สูงสุดเคยซื้อกี่ห่อครับ
สูงสุดก็ มีออเดอร์30 50แล้วแต่
30 50ห่อเลยโอ้ซื้อไปฝากกันนะ
ส่วนมากจะไป
เนื้อกระจับห่อหนึ่งค่ะ
โอค่ะ
เนื้อกระต่ำ1ห่อมาอีกแล้วมาอีกแล้วนี่มาอีกแล้วโอ้โหทอดกันให้ทันนะครับไม่ทันไม่ได้ลูกค้าต่อคิวเยอะครับ ไก่ทอดคนลุมพี่พานะครับเหมือนเดิมครับ แซ่บอร่อยเหมือนเดิมนะครับ
2 ห่อครับ
นี่ 3 ห่อ
แล้วจุน 30ครับ
จ้า
จุนเปล่า
3ห่อนี่3ห่อข้าวเหนียว จุดมะเปล่า30ส้มตำได้ไหมครับ ส้มตำไม่เอานะเพราะไม่มี <laughs> ส้มตำไม่เอาเพราะว่าไม่มีขายฮะอีกร้านข้างในมีนะครับ
นี่เราเปิดสาขาข้างๆเราก็ได้
ฮะ
นี่เราเปิดสาขาส้มตำข้างๆก็ได้
อ๋อให้ผมเปิดสาขาขายส้มตำใช่ไหมอ๋อน่าจะขายดีนะผมว่านะ
อันนี้2ห่อนะ
ครับผม
แล้วก็อันนี้30
ยังขายดีเหมือนเดิมครับนี่ผมถ่ายเกือบ20 นาทีนี่คนยังไม่ขาดสายเลยนะครับเหลือเชื่อครับ ขายดีกันจริงๆเจ๊บอกว่าเจ๊พาบอกว่าผมมาถึงขายดีนะฮะแกว่างั้นนะ ปกติกันเรื่อยๆนะ เดี๋ยวจะต้องเช่าผมมาอยู่หน้าร้านแล้วนะวันละ400 500นะครับ
เป็นกุมารทองเรียก
เป็นกุมารทองเรียกลูกค้าไงคนจะได้มาเยอะนะครับ <laughs> ไก่ทอดคนรุมเจ๊พา วัดประดู พุทธมณฑลสายหนึ่งตลิ่งชันนะครับ ก็สามีแก ปิดหน้าปิดตาไม่พูดกับใครนะทอดอย่างเดียวนะมีหน้าที่ทอด โอ้หมดไป5กระติกแล้วประทานโทษ1 2 3 4 5ข้าวเหนียว5กระติกกระติกละกี่โลครับเนี่ย
ฮะ
กระติกหนึ่งกี่โลเนี่ยข้าวเหนียวเนี่ย
ติกหนึ่งประมาณ15ค่ะ
15 โลเดี๋ยวคำนวณก่อน 15 30 30 60
อันนี้คืออันเล็ก 60 กิโลค่ะ
75 โลโอ้ข้าวเหนียว75 โลประทานโทษ มาอีกแล้วมาอีกแล้วทอดไม่ทันเลย น้ำมันใหม่ๆนะฮะ เนี่ยกระติกละ15 โลนะข้าวเหนียว15 โล2กระติกก็30 โล60 โล75 โลนะ โอ้โหข้าวเหนียว75 โลครับ
940จ้ะ
นี่ครับ ไก่ทอดคนลุมนะครับไก่ทอดคนลุมนะฮะ ใครจะดูคลิปนี้แล้วนะฮะเรามาชิมได้ครับฝีมือร้านนี้นะครับรับประกันได้เลยไม่ต้องไปผสมอะไรเพิ่มนะเพราะหมักเขาหมักไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
แม่
เขาหมักไว้เรียบร้อยแล้วสามารถเอามาทานได้เลยนะครับ ปรุงรสไว้เรียบร้อยเลยนะฮะ ข้าวเหนียวนิ่มๆนะแต่แนะนำให้ซื้อแล้ว ก็เอาไปกินเลยภายในวันเดียวกันนะฮะอย่าไปค้างคืนเนาะนะครับ
กินร้อนๆค่ะ
กินร้อนๆดีกว่านะครับกินร้อนช้อนกลางนะฮะ กินร้อนช้อนกลางเอาช้อนกลางได้ไงข้าวเหนียวต้องกินมือปั้น <laughs> ล้างมือให้สะอาดมือปั้นนะฮะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วกลืนแน่
อันนี้เป็นตับ
เพิ่มอีกห่อตรงนี้ อ๋อนี่ตับ
อันนี้ตับ เพิ่มรวมหนึ่งนะ รับตับไปเจ็ดจ้ะ
ผสม ร้านนี้ไม่มีแมงวันมารบกวนเพราะว่ามันร้อนนะครับแมงวันไม่กล้ามายึกยักนะฮะ
มาตายก่อนแล้ว
แมงวันตายก่อนได้กลิ่นความร้อนหนีหมดเลยนะฮะไปเกาะร้านอื่น <laughs> นี่ครับ
เอาไปเครื่องในเปล่าๆนะ
ก็ในเปล่าๆนะฮะดีนะบอกทันนะครับแม่ค้าไว <laughs> แม่ค้ามือไวนะครับ นี่
มา 10จ้ะ
อ๋อถ้าเป็นขีดเท่าไหร่อ่ะ
20จ้ะ
อ๋อขีดละ20 บาทเหมือนกัน
เอาเครื่องในผสม20แล้วก็เนื้อ20ข้าวเหนียว4ห่อข้าวเหนียว4
ข้าวเหนียว4 ห่อ โอ้เจ้านี้ซื้อประจำไหมครับ ซื้อประจำเลยนะไปทานเองเลยแบ่งใครครับ
ทานที่บ้าน
อ๋อทานที่บ้านเนาะ คุ้มไหมครับคุ้มไหมราคาคุ้มไหม อิ่มด้วยอร่อยด้วยอ๋อคุ้มราคานั้นนี่สัมภาษณ์ให้กับ FC นะ FC หรือว่าลูกค้านะครับที่มาอุดหนุนประจำนะ มาอุดหนุนเจ๊พาเป็นประจำเลยนะฮะ เป็นคนซอยประดู่แถวนี้แหละครับ คนหนึ่งก็สั่ง4 ห่อนะ4 ห่อ5 ห่อ6 ห่อ ขนาดแม่ค้าด้วยกันเองยังมาซื้อกินเลยนะ นี่แม่ค้าด้วยกันมาซื้อกินเองนะฮะ โอ้ยไม่ได้หยุดเลยครับ20 นาทีเต็มๆนะฮะไม่ได้ตัดต่อไม่ได้อะไรเลยครับ ขายกันยาวๆนะฮะ นี่ครับ โอ้นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่ โอ้โห ไม่มีทางครับว่าจะแถวจะหยุดนะฮะก็มาต่อเรื่อยๆเพราะทำท่าว่าจะหมดก็มาอีกนะครับแบบนี้ตลอดนะฮะ <laughs> มากันเรื่อยๆนะครับ
ต้องโควิดออกนี่แหละจะได้เรื่อยๆไม่ยาวละ
แล้ว นี่ขนาดโควิดยังขายดีขนาดนี้นะ
แต่ก่อนต่อไปถึงออฟฟิศเบียร์เลยค่ะ
โอ้ โหเมื่อก่อนต่อไปถึงไอ้ถนนใหญ่เลยนะฮะต้องทำเป็นงูกินหางนะฮะโค้งไปโค้งมาอย่างนั้นนะ
ใช่ ตั้งแต่โควิดค่ะลูกค้าหายหมด
<laughs>
แล้วก็ไอ้คนละครึ่งด้วยแหละ
อ๋อนี่ขายคนละครึ่งด้วยร้านนี้
เราไม่มีนี่แหละลูกค้าหาย
อ๋อลูกค้าคนละครึ่งเราไม่ได้ทำไว้
ลูกค้าก็ถามหาในคนละครึ่งค่ะ
นี่ครับ ผมเอา รวมกันแต่เอาห่อละ30 บาทสองห่อได้ไหม
นี่ครับ มันมีซีลกั้นนะฮะเชลกั้นนะครับ พลาสติกซีลนะฮะ ดูกันยาวๆนะครับคลิปนี้นะครับว่าขายดีกันแค่ไหนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ตับ2 ห่อ อ๋อลูกชายนี่เรียนในกรุงเทพเลยใช่ไหมครับ
ยังเลยค่ะ
อ๋อยังไม่ได้เรียน
ยังไม่ย้ายเลยค่ะ
อ๋อเหรอเดี๋ยวก็ไปส่งที่บ้าน
ว่าจะมาเรียนหาโรงเรียนประจำให้เรียน
อ๋อดีแล้วดีแล้วเรียนในกรุงเทพเลยดีแล้วจะได้เรียนเก่งๆไปเรียนสาธิตจุฬาไหม สาธิตจุฬา <laughs> โรงเรียนดังๆไปเลย
โอ้ย
เทอมแล้วไม่กี่แสนเองไปเรียนเลย
ค่าตัวแพง
<laughs> แม่หาเงินเก่งอยู่
เดือนละไม่กี่แสนเนี่ยนะ
ไม่รู้ราคาเหมือนกันนะครับผมก็พูดอย่างนั้นแหละ น่าจะไม่แพงหรอกครับสมัยนี้ รับอะไรจ้ารับอะไรจ้า
สองอย่างต่าง
สองอย่าง
ข้าวเหนียวเปล่าสองห่อ
อ๋อข้าวเหนียวเปล่าก็ขายเนาะ นี่ขาประจำไหมครับ ขาประจำ
ต้องเห็นแถวบ้านต้องรีบเข้ามาก่อน
อ๋อตรงนี้เขามาซื้อก่อนเดี๋ยวหมดก่อนนะ ร้านนี้หมดแล้วหมดเลยนะครับ
วันนี้เรายังไม่กินแล้วก็เก็บในตู้เย็นได้
อ๋อเก็บไปกินพรุ่งนี้ได้ใช่ไหมครับ
ได้
อ๋อ
ถ้าไม่เข้าตู้เย็นนะก็วางไว้หลังตู้
แล้ว วางไว้เฉยมันก็ยังกินได้เนาะ
ก็ยังนิ่ม
อ๋อยังนิ่มอยู่นะข้าวยังนิ่มอยู่นะฮะ
เผื่อมันนั่นนะเราเอาเวฟอุ่น
อ๋อเวฟได้
ได้1 นาทีนะใส่น้ำไปนิด
อ๋อเวฟ 1 นาที ชโลมน้ำนิดนึง
เออน้ำนิดนึงแล้วเข้าเวฟ
อ๋อ อ๋อก็นิ่มนะ
เหมือนเราหุงใหม่ๆจ้ะ
นี่เป็นขาประจำที่รู้จริงนะฮะ แกมากินประจำนะเวลาหลายๆห่อซื้อไปทีหลายห่อกินคนเดียวหรือกินกับครอบครัวครับเนี่ย กินสองคนตายาย โอ้ดีแล้วครับอยู่ซอยประดู่นี่เองนะฮะ
จ้ะ ซื้อเขาอยู่เรื่อยก่อน
ซื้อประจำ
เดี๋ยวเขาจะหยุดต้องเห็นหน้าต้องซื้อก่อน
<laughs> พอหยุดบ่อยใช่ไหมแม่ค้าชอบหยุดใช่ไหม
ก็บางทีก็ไปธุระ
อ๋อธุระเขาเยอะ บางทีก็ไปฝากเงินมั่งอะไร